Snapfire มาแหละกำยำปะล่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองลงไปขำๆก่อนละกันนะฮะ เล่นไม่เล่นนี่อีกเรื่องหนึ่ง จริงๆผมมีประสานพื้นฐานอยู่นะฮะแต่ไม่ได้ลงนะครับและก็ไม่ได้เก็บคิวโอเค ไอเทมรอบนี้ครับเดี๋ยวผมสุ่มใหม่ดีกว่าเอาเป็นเสื้อเกราะอะไรเงี้ยอ่านั่นแหละ รอบที่สองครับ Shadow Demon ฮะแล้วก็ไร้หัวใจหยิบหยิบมาดองไว้ก่อนยังไม่รู้จะเล่นสายอะไรฮะอ่ะเดี๋ยวเอาทัสลงไปแทงแล้วกัน รอบนี้ครับเจอกับ Bloodseeker ฮะมี Bloodseeker สองตัวฮะแล้วก็ Warlock ตัวหนึ่งน่าจะหยุดยากแล้วฮะไม่มีตัวหยุดมีแค่ทัสฮะซึ่งเอามาแทงก็น่าจะตายไปก่อนนะฮะแล้วผมเอาแม็กดัตลงไปทำประสานป่าเถื่อนไปก่อนต้นเกมนะ Warlock ตอนนี้ตายไปแล้วครับอ้าวเรียบร้อยฮะ Warlock ตายตัวเดียวเท่านั้นแหละตายหมดเลยฮะฝั่งเรา ตัว Hunter อีกตัวหนึ่งก็มาครับเป็น Windranger โอเคเดี๋ยวค่อยๆไขตัวทิ้งไปแล้วแมลงนี่อย่างนิกแอสซินฮะถ้าสองดาวก็อาจจะเล่นเนาะอ่ะ โอ้โหหรือว่าวันนี้เราจะไปทางปีศาจไร้หัวใจก็พอจะไปได้นะฮะ Legion ก็มา Shadow Fiend ก็มาถ้าจะทำ Hunter ก็มี Terrorblade นะฮะเดี๋ยวมาลองดึง Drow Ranger แล้วก็เอ่อ Weaver เอาดีไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าอาจจะใช้เป็น Terrorblade แทนนะฮะแล้วก็ใส่เป็น Vigilant ขั้นหนึ่งตอนนี้ฮะเดี๋ยวดึง Shadow Fiend มาก่อนไม่รู้ว่าจะไป Hunter หรือเปล่านะแต่มาคิดดีๆแล้ว Vigilant ไม่เล่นก็ได้ฮะอาจจะทำ Weaver ไปแก้ขัดแล้วก็อาจจะลงเป็น Terrorblade นะพอท้ายๆเกมเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นมิลเลนห้าฮะเราจะได้ไม่ขาดทุนจากการทำ Windranger ส่วนในรอบนี้ฮะฝั่งเขามีสองดาวครับเป็นภาษา Warrior รอบนี้เราแพ้ไปนะ เนี่ยฮะพัดมาครับก็กะว่าจะเบ็ดเบ็ดไปทางไร้หัวใจเนี่ยแหละก็เลยยังเก็บ Drow Ranger ไว้อยู่แต่ Vigilant อาจจะไม่ได้ทำนะฮะและ Drow Ranger ฮะสองดาวโอเคครับเดี๋ยวไปไร้หัวใจขั้นหนึ่งก่อนหรือว่าเราจะเอา Hunter เป็น Beastmaster ดีนะกำยำอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันฮะว่าจะมาไหม
We're not going down without a fight.
รอบนี้ฮะเจอกับเวทเวทฮะมีสามตัวฮะยังหนึ่งดาวล้วนโอเคครับมีสิทธิ์พอที่จะลุ้นได้เก็บ kill หน่อยครับ Snapfire tank อยู่ครับใส่เสื้อเกราะให้ก็อาจจะตายยากหน่อยนะฮะได้มาแล้วหนึ่ง kill หรือเปล่าก็เรียบร้อยไปสองครับตอนนี้เหลือแค่ Storm Spirit ฮะฝั่งเราก็ชนะไปฮะ Snapfire ได้มาหนึ่ง kill อ่ะไอเทมมาครับไอเทมป้องกันมีแล้วนะเดี๋ยวหาไอเทม damage ดีกว่าโอเคฮะเอามาเป็นทวนแล้วกัน Drow Ranger นี่ก็อาจจะเก็บ kill ได้ยาวๆฮะแต่ตอนนี้ค่า kill ศูนย์เดี๋ยวเอาให้ Shadow Demon ก่อนละกันนะฮะส่วนกำยำฮะคิดว่าน่าจะไม่เล่นแล้วแหละผมเอาพัดลงไปแทงแล้วนะฮะอาจจะไปทางไร้หัวใจ Legion นี่จะเล่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแล้ว Snapfire ก็มาอีกตัวหนึ่งฮะในตอนที่เราไม่อยากจะเล่นแล้วนะ รอบนี้ครับเจอกับทีมไม่มีผสานฮะแล้วก็ส่ง Snapfire มาสองตัวครับเป็น Weaver อีกตัวหนึ่งฮะ Snapfire สองดาวแล้วนะฮะอันนี้กำยำเราก็เลยอาจจะปั้นไม่เกิดก็ไม่ปั้นมันเลยพัดตอนนี้ครับไม่น่าจะรอดฮะเราได้ Snapfire มาตัวหนึ่งฮะแล้วก็ Weaver อีกตัวหนึ่ง Snapfire ตัวสุดท้ายฮะน่าจะเรียบร้อยไปนะครับได้ไปแค่หนึ่ง kill จากพัดนะ โอเคครับผมเก็บ Witch Doctor ไว้เผื่อว่าเอาไปคู่กับ Shadow Fiend ธรรมศาสตร์ Warlock นะฮะเพราะว่าไม่แน่ใจเราจะไป Hunter หรือเปล่าซึ่งถ้าไม่ไปเนี่ยเราเอา Lifestealer มาแทน Drow Ranger ก็ได้นะแล้วก็ไปทางเหี้ยมโหดซึ่งก็จะเน้นไปทางทีมปีศาจฮะใช้ Shadow Fiend ใช้ Doom หรือไม่ก็ไป Terrorblade ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวไหนจะมาฮะดองดองไว้คิดคิดไว้หลายๆแบบแล้วรอบนี้ฮะเจอกับ Bloodseeker ฮะกับผสาน Warlock ครับถ้าเจอแบบนี้ฮะวิธีแก้ทางก็อาจจะไปทางเหี้ยมโหดให้ Bloodseeker ตีเบาลงก็ได้นะแล้วพัดดึง Shadow Fiend มาฮะแตกตัวต่อหน้าเลยเรียบร้อยไปฮะแต่ก็อาจจะพอสู้ได้อยู่ฮะฝั่งเขายังไม่มีสองดาวนะฮะตอนนี้ Shadow Fiend ของเขาก็ตายไปนะ Warlock ตัวสุดท้ายก็ไม่รอดฮะโดน Drow Ranger ยิงจบ แล้วในก็มาซึ่งทางในไร้หัวใจมันก็ไปได้นะฮะแต่ไม่เล่นดีกว่าอยากเล่น Shadow Fiend อ่ะอยากได้แบบผสาน Warlock อ่ะเพราะ Chaos Knight เมื่อกี้ฮะมันเข้ากับ Shadow Fiend ไม่ได้อยู่ละหยิบมาทีไร Shadow Fiend ไม่เคยได้ใช้ skill ฮะ รอบนี้ครับเจอกับธาตุพื้นฐานฮะโหหลังรั้วตอนนี้ก็มีค่า Arc Warden ฮะที่สองดาวนอกนั้นยังหนึ่งดาวอยู่นะฮะละเลเซอร์อยู่ไกลแบบนี้ฮะ skill มาอาจจะโดนแค่ขอบๆนะอ่ะตอนนี้ฮะดึง Arc Warden มาครับแล้วก็เรียบร้อยฮะตายไปฝั่งเขาไม่มี summoner นะฮะลูกๆกับไอดอลอนเนี่ยอาจจะตีไม่ได้แรงมากมายนักนะและตอนนี้ครับแตกตัวมาอีกตัวหนึ่งฮะเอามาเก็บ stack ให้ Drow Ranger แล้วกันนะ Drow Ranger ตอนนี้ฮะใส่ทวนแล้วนะฮะยิ่งค่าเยอะ damage ก็ยิ่งแรงขึ้นนะฮะและเลือด Drow Ranger ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับโอเคฮะรอบนี้ชนะไป โอเคครับ Witch Doctor มาแล้วฮะ อาจจะได้ไปทาง
I'll keep them on their toes.
Warlock แหละแล้วก็เดี๋ยวเอาลงไปก่อนนะแก้ขัด
They don't hold a
รอบนี้ฮะเจอกับ Bloodseeker ฮะมีมังกรแล้วก็ Assassin นะผมตัดสินใจว่าจะไม่สุ่มนะฮะก็เลยลงเลเวลไปนะอาจจะรีบๆไปลงทาง Warlock ตอนนี้ฮะฝั่งเขาครับห้าตัวแล้วฮะมีแค่ Snapfire ที่สองดาวแล้วก็ Queen of Pain ฮะสองดาวเหมือนกัน Snapfire ตอนนี้ฮะก็ skill มาแล้วครับเรียบร้อยฮะ burn ไปไม่น่าจะรอดครับรอบนี้แพ้ไป
We need to find a better solution.
item รอบนี้มาฮะยังคิดไม่ออกเลยครับว่าจะหาอะไรดี อ่ะเอามาเป็นผ้าคลุมก่อนแล้วกันนะฮะอย่างน้อยครับ Shadow Demon ฮะก็น่าจะฆ่าได้เยอะอยู่เดี๋ยวเอาผ้าคลุมไปใส่ให้ก่อน อ่ะ Lifestealer เรามาเลยฮะวันนี้เราจะเอาลงไปแทน Witch Doctor ก็ได้นะ เป็นผสานสี่ไร้หัวใจ เน้นๆเจาะกรอบไปก่อนนะฮะ เดี๋ยว Warlock ค่อยตามมาที่หลัง ตอบดีครับ เจอกับ Vigilant ฮะ มี Druid แล้วก็สายโลหิตฮะ เป็นสายโลหิต Warlock คนเดียวครับ เอามาสังเวยนะ หมวก Pocket Cap นี้ก็น่าจะอยู่ที่ Drow Ranger ฮะ Drow Ranger นี่มี ไอ โอ Link อยู่ครับ และตอนนี้ฮะโดนปิดโบนัสติดตัวไปฮะ ดูหน้าของเขาก็ตายไปฮะ ส่วนฝั่งเราครับตัวเหลือน้อยมากๆแล้วตอนนี้ครับ Drow Ranger ของเรายังไม่มี Hunter ฮะ เรียกได้ว่ายิงไม่ออกเลยครับ รอบนี้แพ้ไป ปีศาจครับต้องเอาอาเนซิสฮะ แต่ปีศาจของเราตอนนี้เหมือนยังไม่พร้อมเลย เทเลเบตก็ยังไม่มาเชอร์ฟินก็ยังหนึ่งดาวอยู่นะฮะ แล้วก็ Hunter ไม่รู้จะไปหรือเปล่า นี่ก็จัดตัวเล่นมั่วซั่วไปหมดเลย <laughs> อ่ะโอเคฮะ เดี๋ยวลงเลเวลไปครับ ไปเหี้ยม โหดสักขั้นหนึ่งกีได้โอเกอร์เมใจฮะมาช่วยแทงนะครับ เพราะตอนนี้ฮะพัดของเราแทงคนเดียวไม่น่าจะไหวอ่ะ รอบนี้ฮะเจอกับเวทธาตุพื้นฐานครับ มีทั้งรั้วมีทั้งหุ่นเข้าถึงตัวยากมากๆเลยฮะอานาซิสก็มาบังด้านหน้านะ พัดของเราก็โดนไทนี่โยนไปครับ แล้วพัดดึงอานาซิสมาตรงนี้ฮะ แล้วก็ไม่น่าจะรอดฮะ Storm ของ
Your magic means nothing to me.
เขานี่ก็ skill รัวๆครับ และอานาซิสของเราฮะต้องการ Storm เลยฮะโอเคได้มา ส่วนอานาซิสฝั่งเขาฮะเป็นสาย heal นะครับ ก็เรียก golem ลงมาฮะฝั่งเรานี่ไม่เหลืออะไรแล้วฮะ น่าจะให้ Storm มา skill ใส่อานาซิสทีฮะก่อนตายเรียบร้อยครับแพ้ไป ตอนแรกว่าจะไม่ทำ Wind Ranger โอเคฮะทำก็ได้ ถ้าตัวจะมาแบบนี้นะพอดูดูแล้วครับ เราน่าจะฝืนไม่ได้แล้วแหละ น่าจะได้ไปทาง Hunter แล้วแหละ Shadow Fiend ของเราครับเพิ่งจะมาก็ลงได้อยู่ฮะ แต่ลง late มากๆเลยอ่ะ เราจะต้องทำ Hunter อีกอ่ะ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับว่าตัวอะไรจะมาบ้างนะฮะ รอบ นี้ฮะเจอกับกำยำ
New bow, new quiver, time to get to work.
Assassin มังกร ครับ Beastmaster ก็มาตั้งสองตัว Broodmother ก็มามาดูกันในรอบนี้ฮะเขา นี่ไม่ได้ให้ Snapfire ยืน
You're going to have to put in some work to take these guys down.
หน้านะฮะแล้วก็ไม่มีบีท blink นะทำให้ Snapfire นี่ skill ออกช้าหน่อย ตอนนี้ครับอันนี้จะต้องการ
Kill them!
Queen of Pain ฮะ น่าจะได้มาครับเรียบร้อยฮะ แต่เหลือเยอะขนาดนี้ไม่น่าจะรอดครับแพ้ไป Lifestealer มาอีกตัวหนึ่งครับ ว่า Warlock กับ Shadow Fiend นี่อาจจะไม่ได้เล่นแล้วมั้งเนี่ย ดูสภาพแล้วฮะ เดี๋ยวตอนนี้ไป Hunter ขั้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะ วันนี้มี Assassin สองทีมเลยฮะ ไม่ค่อยอยากเล่น Hunter เลยฮะ มันแพ้ทางอยากไปเยี่ยมโหดมากกว่า แล้วฝ่ายเขาฮะ ไฟมาค่อนข้างเร็วครับ ก็เผาผ่านมาได้แต่ยืนไม่ไหวนะฮะ Underlord ก็เลือกมาเป็นเอนโดนะฮะ ไม่มีแท้งเลย รอบนี้เขาก็แพ้ไปครับ มะม่วงไม่เอาบัตเทอร์ฟูลี่ก็ไม่เอาสุ่มใหม่กันดีกว่าฮะ ได้เป็นสร้อยลด cooldown ผมว่าเอาคอน stun ดีกว่าให้กับ Hunter นะ Windranger ของเราฮะตอนนี้สองดาวแล้วยังไม่มีของเลยอ่ะเอาไป อ่ะมาแล้วครับเทเลเบตฮะที่คิดคิดไว้เพิ่งจะมารูทมาเธอร์ก็คงไม่เล่นนะฮะเดี๋ยวลงเลเวลกันก่อนหรือจะลงเทเลเบตไปเลยดีอ่ะไปลองดูฮะเทเลเบตหนึ่งดาวไม่น่าจะได้เรื่องเท่าไหร่ รอบนี้ฮะเจอกับ Warrior ฮะป่าเถื่อนแล้วก็มีเคลือบเกตครับเป็น full Warrior หรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะใช่นะฮะเขาเลเวล เจ็ดแล้วแล้วก็ลง Warrior มาหกตัวฝั่งซ้ายเราก็เละเทะฮะตอนนี้เทอร์เบตแปลงร่างก็ตายไปฮะสู้ไม่ไหวครับ
My army will not fall.
damage ไม่ถึง full Warrior เนี่ยเรียกได้ว่าโคตรแข็งเลยฮะถ้าอยากเจาะเนี่ยต้องไปทางวอยไม่ก็ full ไร้หัวใจนะ
We don't pull this off, I'm never hearing the end of it.
ไปกัน ต่อครับผม ยังไม่อยากสุ่มเท่าไหร่นะตอนนี้ยังลังเลอยู่ว่าจะไปทาง full ไร้หัวใจดีหรือเปล่าชาโดฟินก็อยากเล่นปีศาจก็อยากเล่นอย่างโดมอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ออกมานะฮะรอบนี้ครับเราก็เจอกับ
There will be a massacre.
Assassin ฮะเล่น Hunter มันก็แพ้ทางนะอยากไปทางเหี้ยมโหดเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันช่วยลด damage ของ Assassin ได้นะและในรอบนี้ครับฝั่งเราฮะเหลือแค่ชาโดดิมอนกับวิลเลเจอร์ฮะไม่ไหวครับแพ้ไป กี้เจอเป็น Necro นะฮะเดี๋ยวเอาลงไปเลยครับในรอบนี้ฮะน่าจะไปทาง
Well, that was satisfying.
full ไร้หัวใจนี่แหละตัวสุดท้ายอาจจะเอามาเป็นลิสไม่ก็อะไรก็ได้อย่างอาบาดอนซึ่งก่อนหน้านี้ก็เจอบ่อยแต่ไม่ได้หยิบเลยนะ <laughs> เพราะว่าไม่คิดว่าจะเล่นฮะส่วนวินแลนเจอร์นี่คงไม่ทำสามดาวนะเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเป็นมิลาน่า แต่รอบนี้ครับเจอกับ Vigilant ครับมีป่าเถื่อน Druid แล้วก็สายโลหิตฮะเป็น Vigilant ขั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับ ไอ โอ มาลิงกับดาวเลนเจอร์แต่ดาวเลนเจอร์ไม่มี Hunter นะฮะจะไหวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับอาจจะใช้เป็นหมวกโอเกอร์แคปนะฮะและตอนนี้ต้องการตัว ไอ โอ ฮะเอามาทำไมวะเทอร์เบต
Note to self, that important box quite slipped.
เราก็แปลง ร่างแล้วฮะแต่หนึ่งดาวครับ damage อาจจะไม่จัดมากฮะเรียบร้อยครับชนะไปฮะ
In the end, only you shall remain.
แล้วมิลาน่าก็มามาเร็วเกินคาดนะเนี่ย <laughs> ผมว่าผมอาจจะได้เปลี่ยนแผนอีกรอบหนึ่งฮะเลิกเล่นปีศาจละ ซึ่งในเลเวลต่อไปเนี่ยเลเวลแปดเราอาจจะไปทาง full ไร้หัวใจนะ และมิลาน่ามาแทนเทเลเบตครับ ตัวต่อไปเลเวลเก้าก็อาจจะไปทาง full Vigilant ฮะ และเลเวลสิบเป็นอะไรก็ได้นะ อาจจะเอา Tidehunter นี่แหละมาช่วย
Let's prove we're the best.
stun นะฮะ และรอบนี้ครับเจอกับนักรบครับมีเคลือบเกล็ดแล้วก็ป่าเถื่อนเจอ full นักรบแบบนี้ครับก็น่าจะต้องไปทาง full ไร้หัวใจเหมือนกันฮะเอามาแก้ทางส่วนผสานวอยฮะคงไม่ทำฮะเพราะว่าที่ไม่พอจริงๆฮะและตอนนี้ครับฝั่งเขาดันลึกมาถึงด้านหลังแล้วฮะได้ตัวจักเกอร์นอตมาก็อาจจะพอช่วยอะไรได้เยอะอยู่ฮะจักเกอร์นอตที่ดึงมาเนี่ยเป็นปีศาจหมุนตัวทีก็ฟันแรงขึ้นนะฮะอย่างน้อยครับก็เอาไปลดแต้มที่เสียได้ฮะเนี่ยครับหายไปค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะฝั่งเขาก็เหลือแต่ทัสสองตัวฮะแล้วก็เอนโดสายฮิลนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับไม่น่าจะรอดฮะตอนนี้เหลือจักตัวสุดท้ายฮะแพ้ไปครับ
They'll pay for that.
ออกมาเป็นสร้อยลด cooldown ฮะ ว่าไม่เอาดีกว่าครับ ออกมาเป็นหมวกเหี้ยมโหดครับ โอเค เหี้ยมโหด ถ้าเราไป full ได้จะดีไหมนะอ่ะลองดูนะฮะ ได้มาเป็นเหี้ยมโหดขั้นหนึ่ง แล้วก็ขาดอีกสองตัว โควต้าเราเหลือสามตัวฮะ มันก็ต้องเลือกครับว่าจะไปทาง full Vigilant หรือ full เหี้ยมโหด แต่ไร้หัวใจแบบ full เนี่ยเล่นอยู่ละ ซึ่งมันจะดีกว่านี้ถ้ามีหมวกเหี้ยมโหดสองใบนะฮะ มันจะสวยๆเลย full ไร้หัวใจ full Vigilant แล้วก็ full เหี้ยมโหด แต่มีใบเดียวฮะ ก็ได้แค่ขั้นเดียว รอบนี้ครับเจอกับ Knight ฮะ Knight ลงมาแค่สามตัวนะครับ มีผสานโทขั้นหนึ่ง Healer ขั้นหนึ่งแล้วก็ Shadow Fiend ฮะ ตอนนี้ดึงตัวเนซิสมาฮะเรียบร้อยครับ ตายไปฮะ Shadow Fiend ก็จะใช้ skill แล้วก็โดนขัดไปโดย Chaos Knight แล้วฝั่งเราครับต้องการ Chaos Knight พอดีฮะ Shadow Fiend ได้ใช้ skill แล้วฮะสำหรับฝั่งเขาแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยโดนใครเท่าไหร่ฮะ รอบนี้ครับ Chaos Knight เราได้มาฮะ ก็มาช่วยแทงแล้วก็ชนะไป เล่นมาตั้งนานครับ พัดยังไม่ส่งดาวเลยฮะ <laughs> อ่ะดึงมาไว้ก่อน
Looks like you could use a sack of meat to stand on the front lines.
ดึง มาไว้ก่อน โอ้โห Warlock Warlock ลืมไปเลย ไม่เล่นแล้ว Warlock หมดโควต้าแล้วฮะ ตอนนี้น่าจะ ไปทาง full ไร้
Not all of Lodium might stop.
หัวใจ กับ full Vigilant น่ะ ผมว่ามันน่าจะโหดนะฮะ หรือว่าไป Doom ดีวะ ออกมาให้ลังเลอีกอะยังไงฮะ ตอนนี้ช่องเต็มครับ เดี๋ยวขาย Windranger แล้วกัน Windranger คงไม่ไปสามดาวฮะ ขี้เกียจทำละ แล้วเดี๋ยวไปลงเลเวลฮะ ไปเลยแล้วกันฮะ full ไร้หัวใจไปช่วยพัดแท้งหน่อย
They don't have a chance in hell.
รอบนี้ครับเจอกับเวทสปิริตครับ
With me agony and
อืม อันนี้ต้องทำเคลือบเกล็ดไหมเนี่ย แล้วสายเวทเนี่ยชอบเจอแบบเนี่ยฮะ ซุกๆอยู่ด้านในฮะรั้วบังหมดเลย บางทีก็ต้นมะม่วงมาบังนะทำให้ม้าแสงครับ มีโอกาสยิงฟรีสูงครับ อ่ะ พัดดึงมาฮะ ได้มาตัวหนึ่งครับ เรียบร้อยฮะ ได้ม้าแสงเขามาตัวหนึ่งเขามีสองตัวนะ ตอนนี้ก็ดันยาวไปฮะ เป็น full ไร้หัวใจครับ ยิ่งเจอกับเวทแบบนี้ยิ่งนิ่มเลยฮะ ชนะไปครับ พัดสองดาวแล้วฮะ อยากจะจุดพลุเหลือเกิน เดี๋ยวขายตัวดองทิ้งไป เดี๋ยวเราเร่งเลเวลไปที่ เก้า แล้วกันนะ จะได้เป็น full Vigilant หรือว่า full เหี้ยมโหดดีวะ <laughs> หรืออีกแบบหนึ่งก็คือสลับเล่นนะฮะ เจอ Assassin ก็อาจจะไปทาง full เหี้ยมโหด ถ้าเจอทีมอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไปทาง full Vigilant เจาะง่ายๆ เจาะเร็วๆ ใช้ skill ทีนี่น่าจะมีตายฮะ เราเล่นเป็น full ไร้หัวใจด้วยเจาะกอแบบโคตรๆเลย รอบนี้ครับเจอกับ Vigilant ฮะมีเหี้ยมโหดป่าเถื่อนแล้วก็ Druid นะ ใส่ลูน่ามาสองตัวฮะ แล้วก็ Drow Ranger ตัวหนึ่งอาจจะไม่ได้ไปทาง full Vigilant หรือเปล่าแต่ตอนนี้ครับลูน่าตายไปหนึ่งแล้วฮะหมีของโล Druid ก็โดน skill ของ Shadow Demon ตายไปครับ และได้หมีมารอบนี้ฮะชนะไป
My glory is your glory.
เข้าสู่รอบที่ ยี่สิบ ครับ Light Healer ฮะสองดาวฮะไปครับเดี๋ยวไปเร่งเลเวลกันฮะตอนนี้ก็ไม่สุ่มละ
I will bring Selemene honor and glory.
รอบนี้ครับ เจอกับ Assassin มังกรแมลงฮะไหวหรือเปล่ามาลองดูฮะ มีแมลงสามตัว Assassin ขั้นหนึ่งเอ๊ะหรือว่าจะไปทาง full แมลงฮะแล้วไปสองตัวฮะก็มา burn ไปครับ เอ็กโอ นี่ก็มีช่วย heal ได้นิดหน่อยนะแนวหน้าของเราฮะตอนนี้เหลือแต่อาบาดอนครับช่วยแทงได้นิดหน่อยนะแล้วก็สร้างเกราะให้เพื่อนครับรอบนี้ฮะชนะไป
It's my
Butterfly ฮะผมไม่เอาดีกว่าผมอยากได้หน้ากากดูดเลือดฮะ แล้วเมดูซ่าก็มาอ่ะยังไงดีฮะจริงๆมันมีตัวเลือกอยู่นะว่าตัวสุดท้ายตัวที่สิบเราจะลงอะไรเป็น Tidehunter ก็ได้เป็นเมดูซ่าก็ได้แต่ดูมคงไม่ไปแต่ในตอนนี้ฮะเลเวลเก้าก่อนเดี๋ยวลง Vigilant เป็นแบบ full รอบนี้ฮะเจอกับเวสสปิริตฮะมีธาตุพื้นฐานครับถ้าเราโดน Delta Slam เนี่ยก็อาจจะโดนน้อยนะตัวตรงกลางเรามีน้อยฮะแล้วฝั่งเขามี Tidehunter ฮะ stun ไปแต่ก็ดูเหมือนว่า Delta Slam จะไม่ออกมาแล้วนะฮะตอนนี้สปิริตไม่เหลือแล้วฮะได้ Earth Spirit มาอีกตัวหนึ่งฮะมาแสงยิงมาแทบตายฮะตอนนี้ก็หวังพึ่ง Earth Spirit นะที่ขโมยมาเรียบร้อยครับเลเซอร์ฮะมาแสงตัวสุดท้ายฮะแล้วฝั่งเขามีฮอปเกนครับโอ้โหเรียบร้อยฮะน่าจะสู้ฮอปเกนไม่ไหวครับตอนนี้ Earth Spirit ไม่มี damage ครับแพ้ไป มากันต่อครับเจอกับสายโลหิตมี Vigilant Warlock แล้วก็ Druid ฮะฝั่งเขานี่มีเทมเตอร์มาแทงนะแต่ก็น่าจะตายเร็วฮะไม่น่าพอ Vigilant ก็ขั้นหนึ่งครับใส่ลูน่ามาสองตัวฮะตอนนี้ครับลูน่าตัวหนึ่งโตขึ้นมาแล้วนะฝั่งเราก็ดูเหมือนว่าจะเหลือน้อยแล้วฮะแต่ได้แม็กนัทมานะครับนี่เราหน้าเราก็ใกล้จะตายฮะเรียบร้อยครับโดนเอนโด ulti ทั้ง map ครับโอ้โหแทบไม่เหลืออะไรเลยฮะแพ้ไปในรอบนี้ฮะ จริงๆดูจากทีมเมื่อกี้นะเราน่าจะชนะนะแต่เหมือน Hunter เรายิงไปติดรั้วเขาหมดเลยนะเออเลยยิงไม่เข้าแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวลงเมดูซ่าไปก่อนนะฮะไม่รู้จะลงอะไรเลยตัว Vigilant อีกตัวหนึ่งก็ยังหาไม่เจอครับอ่ะไปสุ่มกันได้มาเป็น Drow Ranger ฮะ Tidehunter นี่ก็อาจจะเก็บไว้เปลี่ยนกับเมดูซ่านะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เนี่ยฮะอย่างสถานการณ์แบบนี้ฮะเจอ Assassin แบบนี้มันต้องใช้ Tidehunter ฮะแต่ถ้าเมดูซ่าไล่ skill แล้วแข็งทันเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะมาลองดูฮะว่าจะได้แข็งไหมครับตอนนี้ฮะติดน้ำกันไปหมดเลยแล้วเมดูซ่าไล่ skill ครับอู้หูแข็งไปเพียบเลยครับแต่ Queen เขาสามดาวฮะโอ้โหกดยากมากเลยฮะถ้าได้ Tidehunter มา stun อาจจะดีกว่านี้ โอเคครับมีเป็นลิสมาครับผมเอาไปแทน Shadow Demon ก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ปีศาจแล้วนะ
I won't Let you humiliate.
มาลองดูนะฮะรอบนี้เจอกับ Full Warrior ฮะมีไรหัวใจและก็ป่าเถื่อนลองดูครับ Full ไรหัวใจจะแก้ทาง Full Warrior ได้ไหมและโอ้โห Tidehunter สองดาวของเขาฮะ stun กันไปถึงคิวเมดูซ่าแล้วฮะเมดูซ่าไล่ skill แข็งกันไปพึบเลยครับแล้วฝั่งเราครับต้องการตัวสลาด้าฮะโอเคเลยต่อให้ไม่ขโมยตัวมาผมว่าก็อาจจะชนะนะฮะตอนนี้ตัว damage ของเขาครับปลดเกลี้ยงแล้วฮะรอบนี้ครับชนะไป อ่ะถ้ามันยังแก้ไม่พอมีเป็น Carden Blade ด้วยฮะซึ่งตอนนี้ฮะเหลือสองทีมครับเป็นทีม Full Warrior กับ Full Assassin นะโอ้โหแก้คนละอย่างกันเลย รอบนี้ครับมาเจอ Full Warrior อีกรอบหนึ่งครับผมเอา Carden Blade นี้ให้กับเมดูซ่าไปนะฮะยิงก็ลดไปพวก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 จอกอไปฮะตาม max เอช พี และตอนนี้ครับก็ร่าย skill แล้วฮะแข็งกันไปนิดหน่อยนะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ดูเหมือนว่าเก็บงานได้รวดเร็วกว่าเมื่อกี้นะฮะตอนนี้เราได้ตัวแม็กนัสมาเอามาลดคะแนนเพิ่มเติมครับและรอบนี้ฮะก็ชนะไปครับเขาแพ้ทางแบบเต็มๆอ่ะทั้ง Full ไร้หัวใจฮะเจาะเกาะเข้าไปแล้วก็ดาบ Carden Blade ฮะโอ้โห เข้าสู่รอบที่ ยี่สิบหก ครับ ตอนนี้ผมอันดับที่โหล่เลย ซึ่งอาจจะสู้ Assassin ไม่ได้ เพราะงั้นแล้วฮะ เดี๋ยวลงเลเวลไปดีกว่าฮะ แล้วก็ลง Tidehunter ลงไป
The Age of Anessics.
มาลองดูฮะ มี Tidehunter มาแล้วครับ แต่หนึ่งดาวเองอะ่ะ ไม่รู้สู้ไหวไหม ดูเหมือนว่า Tidehunter ฮะ โดนเจาะเกราะเข้าไป โอ้โห ยังไม่ได้ stun เลยแต่เมดูซ่าฮะไล่ skill แล้วครับ แข็งกันไป โอ้โห สวยงามครับ หายไปพึบเลย ด้านหลังเราอยู่ฮะ ดาวเรนเจอร์กับวิลเลนเจอร์นะฮะแล้วก็สนับไฟตัวสุดท้ายครับไม่รอดครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มหาตัว Vigilant อีกตัวหนึ่งดีกว่าฮะมันหายากเหลือเกิน โอเคมาแล้วฮะมาพร้อมกับมิลาน่าสองดาวเลยฮะเป็น Templar Assassin นะตอนนี้ Tidehunter คงจะไม่ใช้แล้วนะของเมื่อกี้ครับ Tidehunter มีก็เหมือนไม่มีเพราะงั้นไม่มีก็ได้เนาะ มาเจอกันอีกรอบหนึ่งฮะรอบนี้เมื่อกี้เห็นแวบๆว่าไวเปอร์สามดาวแล้วนะฮะโอ้โหสามดาวสองตัวเลยและเมดูซ่าของเราฮะยืนอยู่ริมสุดครับแต่อาบาดอนฮะงานดีครับแล้วก็แข็งไปโอ้โหอาบาดอนนี้ก็งานดีนะช่วย save เมดูซ่าไว้ได้หลายรอบมากเลยฮะทำให้ได้แข็งก่อนแล้วก็เรียบร้อยครับตายไปครับ Queen of Pain สามดาวชนะไปในรอบนี้ฮะกำจัดไปเลยโอ้ยเหลืออีกทีมหนึ่งแล้วฮะเป็น Full Warrior ก็เรียกได้ว่าแพ้ทางสุดๆเขาแก้อะไรไม่ทันแล้วฮะเพราะว่า late game ขนาดนี้แล้วแววชนะค่อนข้างสูงครับ โอเคครับมาลองดูผลงานกันฮะโอ้โหลิสสองตัวแต่ damage เขาค่อนข้างมีน้อยนะเพราะว่ามีแต่ตัวถึกๆแต่จักสามดาวเราก็เคยแพ้มาแล้วฮะในคลิปที่แล้วอ่ะมาลองดูกันฮะตอนนี้เรามี Carden Blade แล้วก็ไร้หัวใจขั้นสามมาเท่าไหร่ก็ เก็บเรียบเลยฮะตอนนี้ครับจักสามดาวก็ได้มาด้วยฮะและรอบนี้ครับก็ชนะไปฮะแพ้ทาง
You're just delaying the inevitable.
แบบสุดๆจริงๆอ่ะเขาสู้อะไรแก้อะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
I will be ascendant. You're my prey now.
โอเคครับ ไอเทมรอบนี้ฮะ เดี๋ยวเอามาเป็นชีวากาศแล้วกัน ก็เอามา slow ฮะแนวหน้าแล้วฝั่งเขาครับเลือกมาเป็นดาบ Radiant ฮะ อาจจะได้ burn อยู่นะฮะ แต่ฝั่งเราก็มีหน้ากากดูดเลือด อ่ะ ตอนนี้ฮะวอยก็มาไปประสานวอยก็ได้เนี่ย ไม่ไปดีกว่า แค่นี้ก็เจาะได้เยอะแล้วนะฮะ ไม่ต้องไปก็ได้วอย แล้วก็สุ่มไม่เจอเมดูซ่าสองดาวเลยฮะ มาดูกันต่อครับ ชีวกาศทำงานนะฮะ ก็ slow กันไปครับ เขาก็จะโจมตี ช้าลงนะแล้วก็เดินมา
We'll tear through your armor like
หาเราช้าลงด้วยครับ เรียบร้อยฮะ เมดูซ่าแข็งไปฮะ จากสามดาวเขายังอยู่นะฮะ แล้วไทเตอร์ stun ไปครับ นี่ถ้าไม่ได้หน้ากากดูดเลือดนะฮะ เราอาจจะเจ็บมากกว่านี้นะ เรียบร้อยครับ รอบนี้ก็ชนะไปฮะ ไม่มีปัญหาอะไรฮะ มาดูนะฮะว่าจะปิด job ได้หรือไม่ฮะ ตอนนี้ก็สุ่มตัวเล่นไม่ขึ้นสองดาวเลยทั้งลิททั้งเมดูซ่าจากของเขาครับเจาะเข้ามาถึงด้านในฮะ ยังไงครับหมุนตัวรอบๆ รอบนี้ดูเหมือนว่าจักเนี่ยจะดันเข้ามาค่อนข้างลึกนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งแล้วก็ได้จักรนอนเข้ามาครับ
The better prepared, better fire, frankly better move.
อืมเรียบร้อยฮะ ยังไงก็ชนะครับเรียกได้ว่าเขาแพ้ทางสุดๆฮะ แก้อะไรไม่ได้แล้วจริงๆ
I wish I could say I was surprised.
ที่พอจะแก้ได้นะฮะก็ assassin นั่นแหละแต่บังเอิญว่าเมดูซ่าเนี่ยตายยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าได้อาบาดอนสร้างเกราะช่วยไว้ แล้วก็ทำให้ assassin ของศัตรูเนี่ยแข็งไปแล้วก็ตาย ก็เป็นความโชคดีของเมดูซ่านะ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ฮะอยู่กันกับทีม Full Heartless นะฮะหรือสายเจาะเกราะมาคู่กับ Vigilant เรียกได้ว่าใครใช้ skill ทีเนี่ยมีเจ็บมากกว่าเดิมอีก สองสาม เท่าอ่ะเพราะว่าเจาะเกราะขั้นสามอ่ะนะเอาจริงๆฮะ Full Vigilant ปกติก็โหดอยู่แล้วนะฮะ แต่ตอนนี้มาคู่กับ Full Heartless อีก โอ้โห สุดยอดฮะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะ สวัสดีครับ